เพื่อนทุกคนรีวิวในการกินข้าวผัดแบบว่าเขาไม่ได้ให้ช้อนมาใช่ไหม ที่ร้านอือหือจะกินยังไง นี่ เขาเรียกว่าวิธีแบบพื้นบ้านสมัยก่อนอะเนาะคนสมัยก่อนเขาก็แบบว่าใช้มือหยิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราก็เป็นเด็กสมัยใหม่หน่อยก็แบบอารักษาความสะอาดสะอาดสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะใส่ถุงพลาสติกนิดนึงเดี๋ยวเรามากินกันว่ามันจะ อร่อยไหมจริงๆก็แอบชิมไปนิดนึงแล้วแหละแต่ก็ดีอยู่ อือหือนี่ อือหือ อือหือมันได้ feel นะ ดี อืม อร่อย อืม อือหือ ต้องไปลองเพื่อนๆ ถ้าเขาไม่ให้ช้อนมา เราก็ทำแบบนี้ได้ อร่อยเหมือนกันอร่อยกว่าด้วยจริง ต้องไปลอง หรือแบบ ถ้าคนแบบว่า จะแดะ อุ้ยใช้มือไม่ได้กลัวมือเปื้อน แนะนำ เนี่ย กินกับหางเลยจ้ะรับรองมือไม่เปื้อนเปื้อนแต่ปาก โอเคไปละบาย